นี่นี่
นะคะประมาณนี้ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อย่าลืมใส่งาด้วยนะ
สวัสดีค่ะ อยากจะขอเชิญชวนเพื่อนๆ มาเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนให้กับช่องโดโด้พาเที่ยว ทาง YouTube Membership โดยการกดปุ่มจอยหรือปุ่มสมัครที่อยู่ใต้คลิปนี้ และการเลือกการสนับสนุนตามรายละเอียดที่แจ้งไว้ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ
อ่า
แล้วแป้งที่หนูผสมไว้อะค่ะหนูก็แบ่ง
อันนี้ครับ
แบ่งทอดนู่นทอดนี่ทอดหมู
เชฟเตรียมจะทอดไก่ อ่าเมนูไก่ เมนูไก่ทอดนะฮะ จากแป้ง แป้งเนี่ยเพื่อนๆอาจจะดูวิธีผสมแล้วแต่คราวที่แล้วยังขาดขั้นตอนที่นึ่งใช่ไหมฮะ
อ๋อใช่ค่ะ
จะจะไปดูไก่ที่นึ่งเห็นเห็นอยู่ตรงนั้น
ค่ะ
อ่าคือคือเราไม่ได้เอาไก่สดๆไปทอด
ใช่ค่ะคือ
คราวคราวที่แล้วที่เรามีนำเสนอเรื่องไก่ทอดอ่ะเพราะ
จะนึ่งก็ได้
นึ่งไปแล้ว
ทอดสดก็ได้นะคะแต่นี่หนูจะนึ่งค่ะ
อืม อ่านี่คือเอามานึ่ง
จะได้แบบว่า เวลาทอด
ครับ
มันจะได้สุกทั่วถึงไงฮะ
ฮะ
ไก่เราก็จะได้กรอบนอกนุ่มใน
แต่นี้นึ่งเฉยๆเลยจะคลุกอะไรก่อนไหมฮะไก่นี่
หมักอะไรเรียบร้อยค่ะก็นี่หมักตะไคร้รากผักชีพริกไทย
ไก่นี่หมักกะอะไรบ้าง ตะไคร้รากผักชีพริกไทย
ค่ะแล้วก็ซีอิ๊วขาว
อ่าแล้วเสร็จแล้วก็เอามานึ่ง
นะคะ ค่ะเนี่ยนึ่งค่ะเห็นไหม
นึ่ง
จะมีพวกตะไคร้มีผักพริกไทยที่เรามองเห็นเนี่ยที่เราหมักไว้
ครับ อ่า อ่าอ่า อ่า
นึ่งให้มันสุกห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะประมาณนั้นค่ะ
อ่า อ่าเดี๋ยวไปดู
เดี๋ยวเราค่อยไปทอด
ไปผสมแป้ง
ค่ะนี่ประมาณนี้แหละ
น้ำเย็นน้ำออกจากตู้เย็นใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
คลุกกับแป้ง
น้ำต้องเย็นจัด แข็งยังนะ ข้าวโพดมาจากตลาดอะไรมันมีสองห่อ
อืม
ข้าวโพดมีแล้วค่ะไม่ต้องหั่นแล้วค่ะ
นี่เชฟมามาผสมแป้งให้ให้ ผู้ช่วยนะฮะ
นางเอาส้มไปไว้ไหนจ๊ะ
เดี๋ยวก็พอดี
ไหนคะไม่บอกพี่เลย มา แตงอะเก็บ
<laughs> ผู้ช่วยผู้ช่วยตัวน้อย
แตงแตงเก็บตู้เย็นแตงอะ แตงไม่ใช้เก็บตู้เย็นเลย นี่ค่ะ
อ่าน้ำส้ม สายชูเพื่อไม่ให้ อมน้ำมัน
ของทอดอมน้ำมันนะคะ ค่ะเดี๋ยวพี่ใส่ประมาณนี้ค่ะ
ที่ที่ไม่ได้พูดละเอียดเนี่ยเพราะว่ามีคลิป เรื่องเรื่องทอดไก่เรื่องผสมทอดไก่ไปแล้ว
ค่ะใช่ค่ะใช่ใช่
แต่ว่าเพื่อนๆบอกวันวันนั้นอ่ะเชฟยกมาไก่นึ่งอะไรมาเรียบร้อยปรุงเรียบร้อย
ค่ะใช่ค่ะหมดเรียบร้อย
อ่าในนี้ก็เลยให้มาดูคลิปนี้เลยมาดู ที่ที่นึ่งนะ ตอนนี้แป้งเราก็ขายดีใช่ไหมฮะเชฟ
ค่ะขายดีค่ะอาจารย์
ต้องมีส่งทุกวัน
มี มีออเดอร์เข้าทุกวันค่ะแป้ง
มีออเดอร์ อันนี้ใครสนใจก็ ก็อ่าด้านล่างคลิปนะฮะกดเข้าไปในกลุ่มไลน์ พี่อ้อมกับเชฟทองนะครับเข้าไปสั่งแป้ง หรืออย่างอื่นด้วยก็ได้ครับเมนูอื่นเข้าไปพูดคุยกับพี่พี่อ้อม ว่าวันนี้มีอะไร อ่าแล้วก็สั่งเมนูเอาไว้
ตอนนี้ก็มีแป้งกับน้ำพริกกากหมูค่ะออเดอร์ต้องต้องส่งนะคะ
ให้ตักเอาไว้ อืม <laughs> น้ำพริกกากหมูกำลังมาแรงใช่ไหมเออที่ออกไป
อ่าใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะทำใส่กล่องขายละ
จ้ะใช่ใช่ค่ะถ้าใครจะสั่งก็ต้องล่วงหน้านะเพราะว่าต้องทำต้องเตรียมของ
<laughs> ครับ ฮะ
เพราะบางทีกากหมูเราก็ไม่ได้มีทุกวัน
ใช่ ต้องต้องสั่งไว้แล้วเราก็ทำตามออเดอร์
ค่ะใช่ค่ะ
อ่า
นี่ก็มีหลายคนนะคะ ไลน์เข้ามาก็ยังไม่ได้ตอบอยู่
อืม
เดี๋ยววันนี้จะตอบลูกค้า
<laughs> น้ำพริกกากหมูกำลังได้รับการต้อนรับ
เพราะว่า ค่ะ
เพื่อนๆอยากดูวิธีการทำพริกกากหมูก็มีคลิปแล้วนะฮะ เดี๋ยวใส่ไว้ตอน end screen ก็ได้เดี๋ยวไปดูตอนทอด นี่นี่
นะคะประมาณนี้ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อย่าลืมใส่งาด้วยนะ
อ่า นี่ครับเดี๋ยวเตรียมจะเอาไปทอด เพราะฉะนั้นไก่ทอดเจ้านี้ไม่ไม่ใช่ทำง่ายๆนะฮะมีขั้นตอน
หลายขั้นตอนค่ะ
มีหลายขั้นตอน
เออเม็ดงาไหนยายพรหาอะไรยะ
นี่เพื่อนๆอย่าว่าเอ๊ยยังไม่สุกมันเชฟเขาบอกห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ
ค่ะ อ๋อนี่ข้างด้านล่างค่ะด้านล่างอาจจะไม่สุกนะคะ
ฮะฮะแต่ไม่เป็นไรห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพราะเดี๋ยวเราไปทอดก็พอดี
แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะเราไปทอด
ถ้าเรากะว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อันนี้อาจจะอยู่
คือนึ่งเนี่ยไม่ได้นึ่งเพื่อสุกนึ่งเพื่อให้เครื่องปรุงมันเข้าเข้าเนื้อ
ใช่ใส่ให้ ค่ะแล้วก็เวลาทอดจะได้กรอบนอกนุ่มใน
ใช่ครับอืม อืม
เนี่ยแป้งนะคะเวลาเราจะทอดไก่เราก็เนี่ยผสมต่างหากเลยค่ะพอเนี่ยสมมติว่าเป็นหมูเป็นไก่เราก็ค่อยเทแป้งลงไปคลุกนะคะ เราจะได้รู้ว่าเนี่ยควร มากน้อยแค่ไหน หาอะไร อยู่ข้างนอกไงลูกค้า
ไม่คนนั่งนัวนี่
อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก
ห้องไหน
น้องนางไปล้างหมดแล้วน้องนางหาอะไรอีก
ไม่กับพวกที่มันหั่น
แว่นแว่น
แว่นแว่น
เรียบร้อย อยู่ข้างนอก มันไม่มันไม่รู้เรื่อง
ตอนนี้เชฟต้องใช้ skill เอ่อเรื่อง พูดเรื่องอะไรก็เยอะหน่อยนะ <laughs> มีลูกน้องตัวน้อย
ค่ะ นางน้องยังไม่เข้าใจอ่ะบางอย่างคนอื่นถามอย่างเงี้ย
อืม
เราต้องคอยดูมองว่า เดี๋ยวนะฮะเราเรางา
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีงางาที่จะมาโรย
เราก่อนเราไปเอางาอยู่
แหมมาแล้วครับ อืม
เตรียมกุ้งเลยนะนะเตรียมกุ้งด้วยนะ เตรียมกุ้งด้วยเตรียมเรียง ไปไหนคะ ต่อจานใจด้วย
ลูกงาเรียบร้อยแล้วครับรอไปทอด ไก่ลงมาแล้วครับ อืม
อยากไม่ใส่กล่อง
อืม นี่ทอดแล้วอย่างนี้เลย อ่าเอาไก่
น้ำผูกด้วยเนาะ
เดี๋ยวผมขอไก่ทอดถุงหนึ่งครับพี่อ้อมเดี๋ยวคิดตังค์เลยครับ ไปกินที่บ้านอืม อืม น่าทานมาก นะครับเพื่อนเพื่อนครับ อ่า พี่โดอาบน้ำรอพ่ออยู่ที่บ้านเลยสวัสดีครับก่อน
แล้วแบบว่า สวัสดีครับ
ช่องอะไร
โดโดพาเที่ยวพ่อเที่ยวกินตอนบาร์ในยูทูบ
อืมโดนี่พ่อซื้อไก่มาฝากชอบไหม
ฝากนะ
ไก่
ไปทอดเอาครับ
เอาไหมไก่ทอดอ่ะทานเลยชิมเลยไก่ทอด อืม โดกินข้าวต้ม <laughs> กินข้าวต้มกับไก่ทอด นี่ครับ แล้วก็นี่นี่มีคลิปหนึ่งนะฮะ เรื่องต้มข่าไก่เอามาชิมอาโดกินไก่ทอดเลย ไก่ทอดครับ วิธีการกินพี่โดโด <laughs> กินกับข้าวต้มพี่โดโดก็ฉีกใส่ นี่ฮะ อ่ะเดี๋ยวผมชิมบอกรสชาติเพื่อนๆมากับน้ำจิ้มไก่ครับนี่ครับ
อืม เอ้ยเอ้ย
อร่อยไหม เป็นไงพี่โดโดอร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ นี่ครับ อ่าเดี๋ยวชิมบอกรสชาติเพื่อนๆครับ
อืม
อืม ยังกรอบอยู่ครับ อืมหอม หอมตะไคร้ กินแบบ ไม่จิ้มน้ำจิ้มเลย อืม อร่อยมาก
อืม อืม มาอ่ะ
แล้วก็
อืม
เชฟเขานึ่งก่อนก็เลย
เออเออ
สุกทั่วถึงฮะแล้วก็ เนื้อร่อนเลย อร่อย เดี๋ยวครับ ก็เพื่อนๆครับ ที่เห็นรูปการ์ตูนข้างหน้าก็ เป็นเป็นการ์ตูนที่ออกแบบมาเป็นตัวโดโด้ครับ
เออ
เพื่อที่จะเชิญชวนให้เพื่อนๆมาสมัครเป็นสมาชิกช่องโดโด้พาเที่ยวนะครับแล้วก็ อันนั้นเป็นสัญลักษณ์ของของสมาชิกฮะ
อืม
ที่มีสีสันแตกต่างไปก็ จะเป็นลักษณะที่ว่าเป็นสมาชิกอยู่ยาวนานก็จะสีสันเปลี่ยนแปลงไปมีหลายรูปแบบ แล้วตอนนี้ก็กำลังออกแบบ ที่จะทำเสื้อ โดโด้พาเที่ยว ครบรอบ สองแสน Subscribe นะครับ เพื่อนๆก็คอยติดตามนะครับ ว่าเสื้อจะออกมาเป็นรูปแบบยังไงนะฮะจะเป็นตัวการ์ตูนของ
อืม
โดโด้นะครับมีการออกแบบโดย
อืมอืม อืม
ศิลปินโดยผู้ที่มีความชำนาญในการออกแบบ
อ่ะ อ่ะ
ตัวการ์ตูนนะฮะ นั่นก็คลิปไก่ทอด สมุนไพรโดยใช้แป้งของ ร้านเชฟทอง ขั้นตอน ที่ขาดหายไปเอามาบอกเพื่อนๆคงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับโดครับบ๊ายบายเพื่อนๆก่อน
บ๊ายบาย
อ่าสวัสดีครับก็ได้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต่อ